คือกันบ่จ้าหมู่เจ้าว่าแบมแบมกับพี่พลอย ป๊าด ผู้ใดก็ว่าคือกัน คือพี่พลอยแต่น้อยๆ อันนี้ก็จะเป็นลูกของอ้ายอีพ่อนะจ้า ลูกลุงลูกป้านี่ล่ะจ้า มื้อนี้ก็มาเล่นกับน้องแบมแบมค่ะ มาหาคุณย่าเนาะ เพิ่นก็อยู่กรุงทอกรุงเทพฯดอก แต่ป้าเพิ่นก็เมือบ้านเนาะจ้า งานบวชลูกชายลาว ลาวก็มาตั้งแต่ก่อนสงกรานต์พุ้นล่ะ ก็เพิ่งได้มาศรีเกษเนาะจ้า กับข้าววันนี้อีพ่อก็รังสรรค์เมนูอีกแล้วจ้า บ่พ้นหนีบ่พ้นหยังว่าติ ต้มปลาอีกคือเก่าจ้า ย่าบอกว่ามีปลานิลในตู้นะจ้า แช่ไว้ก็เลยสิเอามาเฮ็ดต้มปลากินเที่ยงกินงายนี่ล่ะจ้า จักสิเฮ็ดอีหยังกินเนาะ หนีบ่พ้นต้มปลากับตำบักหุ่งนี่แหละแซ่บๆ อีแม่ก็ว่าสิคิดสิอยากกินตำบักม่วงนำนะจ้า ป้าเพิ่นเอาบักม่วงมาแต่สารคาม บักม่วงเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ ลาวว่ามันบ่ส้มแฮง บักม่วงนี่ก็หน่วยใหญ่ใหญ่ หลังจากน้ำเดือดแล้วก็จะเอาปลาลงไปใส่ต้มเนาะจ้า ถ่ายบ่ทันอีกคือเก่า จักเพิ่นแพงสูตรหรือจั่งใด อีแม่บ่เคยได้ถ่ายทันจักเทื่อต้มปลาอีพ่อ หมู่เจ้าเคยเห็นต้มปลาแล้วบ่ ถ่ายบ่ทันจักเทื่อ อีแม่ก็เลยว่าสิมาตำบักม่วงวันนี้ โอ้ย ตำบักม่วงกับอากาศมื้อนี้อากาศฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนแฮง ฮ้อนคักฮ้อนแน่ หมู่เจ้า อุ้ย เกือบ 40 องศา ลองเบิ่งแล้ว บ้านหมู่เจ้าก็อากาศฮ้อนคือกันบ่ โอ้ย ฮ้อนจนสิเป็นลม กินหยังก็เป็นตาบ่แซ่บ ก็เลยหาแนวส่วงๆนี่แหละ มื้อนี้อีแม่ก็สิมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง บุญมีแต่กำบังอีหลี อิหยังว่าติ มื้อนี้เนาะ เลขออกมาฮอดน่ะบ่ ป้าลาวก็บอกเลขอย่างดีเด้ ลาวก็บอกเลขลูกพระลาวเนาะ เขียนให้ แล้วก็บอกเลขอันนั้นเนาะ หลานเนาะ หลานลาวฝัน ฝันหยังว่าติ ฝันว่าแม่ลาวนั่นเสีย แม่ลาวนั่นเสียอายุ 72 ปี ลาวก็บอกอยู่เด้ แต่อีแม่บ่ได้ซื้อ 72 ปี ซื้อแต่เลขพระลาว เห็นบ่ล่ะ ก็บอกแล้วบุญมีแต่กำบัง ทะเบียนรถใหญ่เจ้าของก็ 27 อยู่เด้ ก็บ่ได้ซื้อเอา บ่ได้คิดว่าด้วยซ้ำล่ะ ก็บ่ได้คิดว่าจะซื้อเลขด้วยซ้ำล่ะ ป้าลาวบอกก็เลยซื้อไว้ คิดอยู่ในใจอยู่เด้ว่า โอ้ย ซื้อดีบ่น้อ ซื้อนำป้าก็คือจะบ่ถืกนำเขาดอก คิดอยู่เด้ว่าเจ้าของสิซื้อนี่สิบ่ถืก ก็เลยเลือกซื้อเอา ก็เลือกซื้อเอาอีหลี ซื้อโต <laughs> โอ้ย ลิ้นก็พันกัน เลือกซื้อโตที่มันบ่ถืกแหม โตที่มันถืกบ่ซื้อ โอ้ย คักขนาดละ โอ้ย เหลือใจ เหลือใจเด้ บ่ถืกเลขนำเขา มา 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 กับข้าวกับปลา จนว่าแล้ว จ่มไปจ่มมา มา บัดนี้ก็แต่งพาข้าวกินฮ้อนๆ ทั้งหยังบัดนี้ ทั้งกินทั้งข้าวเนาะ ต้มปลาก็ฮ้อน ตำบักหุ่งกับตำบักม่วงก็เผ็ดจนว่าเนาะ ตกค่ำแลงมา ลุงกับป้าเพิ่นถืกเลข เพิ่นก็ซื้อหมูกระทะมาให้กินพุ้นแล้ว ผู้ถืกเลขเนาะ ก็ได้แป้มแปะนำเขานั่นแหละ เจ้าของบ่ถืกเนาะจ้า น้องพลอยนี่ โอ้ย เอาน้องดีดี ย่าเพิ่นนี่ก็ยิ้มเป้ยเป้ยเด้ เพิ่นภูมิใจว่าหยังว่าติ อู้ย จะแม่นคนคือกันเอากันเนาะ เพิ่นว่า เพิ่นก็มีความสุขละจ้า ผู้เฒ่าเนาะ เห็นลูกเห็นหลานมาหา เพิ่นก็สิคิดฮอดลูกชายกับหลานสาวเพิ่นคักล่ะ เพราะว่าก็บ่ได้มาหาย่าโดนแฮงแล้ว มื้อนี้ลาวก็ยิ้มอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น เห็นหลานแล้วเพิ่นก็ยิ้มเป้ยๆ มื้อนี้ก็บ่ได้มีแต่หมูกระทะ ก็สิมีหลากหลาย มีฮอดแมงจีซอนเนาะจ้า อีแม่สมเอาแมงจีซอนมาให้คั่วกิน โอ้ คั่วกินว่าซั่น ทอดกินแซ่บแซ่บกับแกล้มเนาะจ้า ช่วงนี้เนาะก็หนีบ่ออกจากหมูกระทะ พะปุ หมูกระทุ ปุปะ กินมานี่จักเทื่อแล้ว โอ้ย มื้อใดก็หมูกระทะเอาโลดเนาะ สิอ้วนอ้วนแท้ๆ ก็นั่งโซยกันอยู่บ่จักคนนี่ล่ะ สามคนสี่คนนี่ล่ะจ้า ส่วนอีกทางหนึ่งบ่ เพิ่นก็จิบน้ำชาจ้ะ เพิ่นบ่มักเนาะ ทางพุ้นเพิ่นกินบ่เป็น เพิ่นบ่มัก เพิ่นว่ามันบ่อิ่ม ข้าวบ่อยู่ท้องดอก เพิ่นว่า ส่วนย่าบ่ อีแม่ก็ตักไปให้กินแล้ว